สำหรับแฟนๆ BMW Series 1-4 และ X1-X4 ที่โมเดลขึ้นต้นด้วยตัว F วันนี้ CarPlay.me จะมาแนะนำการติดตั้ง Apple CarPlay แบบที่มาจากโรงงานในราคาที่ประหยัดไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ หลายๆ คนนะคะที่ใช้ BMW เนี่ยคงเคยได้ยินเกี่ยวกับ EVO ID6 กันไปบ้างแล้วนะคะ ซึ่งเจ้าวิทยุ EVO ID6 เนี่ยจะเป็นวิทยุตัวท็อปค่ะ สเปคสูงมี Apple CarPlay ที่มาจากโรงงาน Screen Mirror สำหรับมือถือ Android แล้วก็มี BMW Navigation ด้วย แต่ราคาเนี่ยสิ ก็สูงตามสเปคขึ้นไปอีกค่ะ แล้วถ้าเราจะใช้ iPhone อย่างเดียวล่ะ แต่อยากเชื่อมต่อ Apple CarPlay เพื่อดู Google Map แล้วก็ฟังเพลงพูดคุยโทรศัพท์แบบเสียงชัดๆ ไม่เสียอารมณ์ จะมีอุปกรณ์ตัวไหนเนี่ยที่ตอบโจทย์ตรงนี้กันบ้างนะ วันนี้ CarPlay.me มีคำตอบค่ะ นั่นก็คือการเปลี่ยนวิทยุเป็น EntryEVO ที่มีพอร์ต Wi-Fi แล้วก็สามารถ coding ติดตั้ง Apple CarPlay แบบมาจากโรงงาน มีเมนู Apple CarPlay ให้เลือกจากหน้าจอหลักของ BMW เลยค่ะ ติดตั้งได้ทั้งแบบจอเล็ก 6.5 นิ้ว จอยาว 8.8 นิ้ว หรือว่าบางรุ่นเนี่ยก็สามารถอัปเกรดเป็นจอใหญ่ได้ถึง 10.25 นิ้วเลยค่ะ ต่อไปนี้นะคะเราก็จะสามารถใช้งาน Google Map นำทางบนหน้าจอของตัวรถได้แล้ว ฟังเพลงผ่านแอปพลิเคชันโปรด เช่น Spotify Apple Music YouTube Music แล้วก็แอปอื่น ๆ ที่รองรับการใช้งาน Apple CarPlay ในราคาที่ไม่แรงมาก อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ประหยัดกว่า EVO ID6 เป็นหลักหมื่นเลยทีเดียวค่ะ ย้ำนะคะว่าติดตั้งได้เฉพาะ BMW Series 1-4 แล้วก็ X1 ถึง X4 ที่โมเดลขึ้นต้นด้วยตัว F เท่านั้นค่ะสำหรับรถที่เป็นปี 2010 ถึง 2017 นะคะ ที่เป็นระบบ CIC หรือว่า NVT เนี่ย ก็จะต้องเปลี่ยนทั้งวิทยุให้เป็น EntryEVO แล้วก็เปลี่ยนหน้าจอใหม่ด้วยค่ะ แต่ถ้ารถปี 2018 ขึ้นไปที่เป็นระบบ EntryEVO อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถใช้จอเดิมได้เลยค่ะ และสำหรับใครที่อยากสอบถามเพิ่มเติมเนี่ย ติดต่อได้ที่ Line ID @carplay.me ได้เลยค่ะ